3,600 กิโลนะครับ นี่คือ Honda Civic FE นะครับ ไม่จกตาแน่นอนนะครับ ท่านลูกค้าครับ 3,600 กิโลนะครับ รถปี 23 จดทะเบียนปี 24 และเป็นตัว EL Plus นะครับ ได้รถสีดำทรงสวยๆ เบาะภายในจะเป็นสีเบจ นะครับ ออปชั่นนะครับ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าให้มาเยอะเหลือเกินนะครับ และภายในหรูหรา รูปทรงโฉบเฉี่ยวนะครับ ขวัญใจท้องตลาดวัยรุ่นแน่นอนนะครับ ผู้ชายขับก็หล่อผู้หญิงขับก็สวยนะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ สะดุดตาแน่นอนนะครับ และก็นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 1,500 ซีซีเทอร์โบ 178 แรงม้านะครับ หลายคนบอกว่ามันกินน้ำมันแน่นอนนะครับ สเปคมันจริงๆนะครับทำได้อยู่ประมาณ 17 กิโลลิตรนะครับ 17 กิโลนะครับต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดแรงประหยัดช่วงล่างดีภายในหรูหรา กระจกนะครับจะพับเป็นแบบออโต้ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ พับออกนะครับ เปิดมาเสร็จปุ๊บว้าวว้าวว้าว หรูหราเหลือเกินนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบดีไซน์รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับ มีจอมาให้นะทุกอย่างนะครับมาครบครันนะครับ แม้แต่ดีไซน์นะครับที่ผมชอบนะครับก็คือ ช่องนะครับแอร์นะครับที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับ เป็นรังผึ้งนะครับ ตัวนี้สวยงามโดดเด่นเหลือเกินนะครับ ลูกค้าครับ <coughs> ดูข้างหลังนะครับอึดอัดไหมนะครับ เดี๋ยวขึ้นนั่งให้ดูเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ากว้างขวางแน่นอนนะครับ เป็นรถ ซีดานนะครับ ที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ Honda Civic นะครับ คือใครๆนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถคันนี้นะครับ ประหยัดมากนะครับ หายไปเกือบนะครับ 300,000 บาทนะครับ วันนี้เอาไปเลย 839,000 เท่านั้นเองครับท่านลูกค้าครับ เดี๋ยวพาดูในห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับว่า Honda นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าเรื่องการเครื่องยนต์นะครับของเขานะครับ สุดยอดนะครับผมนี่นะครับ ใหม่กิ๊บนะครับต้องใหม่แบบนี้ครับท่านลูกค้าครับเพราะว่ามันวิ่งมาแค่ 3,600 กิโลนะครับเทอร์โบจะอยู่ข้างหน้านะครับเพื่อระบายความร้อนได้ดีนะครับเวลาลมกระจากกระจังหน้านะครับเข้ามาปะทะนะครับและก็ห้องเครื่องนะครับโล่งๆนะครับทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นนะครับและก็นะครับระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับดูตั้งแต่ตะเข็บดูน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับและก็ใหม่จริงๆนะครับฝาโปงเดิมคานหน้าเดิมหมด สีแต้มจากโรงงาน 3,000 กว่ากิโล ลูกค้าครับ ใครที่กำลังหารถอยู่นะครับและก็อยากได้ราคาที่ย่อมเยาลงมานะครับจากป้ายแดง ผมแนะนำเลยครับ 23.24 นะครับ EL+ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 839,000 บาทฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับกับรถสภาพสวยๆนะครับที่นี่คือแตงโมคาร์ ตั้งอยู่ซอยสวนผัก 43 นะครับสามารถติดต่อนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับร้านแตงโมคาร์นะครับและใครที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อด่วนๆได้ที่ 095-952-562 นะครับย้ำนะครับ 095-952-5562 นะครับผมชื่อหนึ่งนะครับยินดีรับทุกสายนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
It looks like you lost another one.